จะแต่งกิ่งเขานะคะ ให้เขาสวยๆงามๆค่ะ อันนี้ก็ทองอุไรก็เคยแต่งกิ่งแล้วนะคะ ทุกท่านตอนธรรมชาติค่ะ <laughs> ความสวยความงามขอให้ทุกท่านมีความสุข กับธรรมชาติ ถ้ามีแดดเราก็อยู่ตรงต้นไม้เนี่ยค่ะ ตอนกลางวันเขาว่า ต้นไม้นะคะ จะคายออกซิเจนออกมาค่ะทุกท่าน เขาก็ งามนะคะ ทุกท่านได้รับน้ำฝนเนี่ยแหละค่ะ ธรรมชาติสวยงามจังเลย อากาศลายสวยมากเลยค่ะ ปกตินกก็ชื่นแจ่มใสเลยค่ะ ก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงไก่ค่ะ เสียงสุนัขนะคะ ทุกท่าน มีทุกอย่างเลยค่ะอู้แดดต้นนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ ก็มีอีกหลายต้นนะคะ อยู่ข้างในนี่ค่ะ แดดมานี่ค่ะต้นลำไยความเย็นนะคะ ทุกท่าน มีธรรมชาติที่ไหน ก็มีความเชี่ยวชมต้นไม้นะคะนี่ค่ะนี่ก็เป็นต้นลีลาวดีค่ะอยู่ตรงนี้เยอะนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้ไม่รู้นกไปไหนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปธรรมะดีจังเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สูตรโอโซนค่ะ ธรรมชาตินะคะ กลางวันเนี่ยค่ะ อยู่ในต้นไม้นะคะร่มเงาเขาก็ให้จะแต่งกิ่งเขานะคะ ให้เขาสวยๆงามๆค่ะ อันนี้ก็ทองอุไรก็เคยแต่งกิ่งแล้วนะคะ ทุกท่านตอนนี้ถ้ามีแดดเราก็อยู่ตรงต้นไม้เนี่ยค่ะ ตอนกลางวันเขาว่า ต้นไม้นะคะ จะคายออกซิเจนออกมาค่ะ ทุกท่านแดดจะมา แดดมา เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วกันนะคะ <laughs> ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมกัน ธรรมชาติสวยๆแดดจะมา แดดมา เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วกันนะคะ <laughs> ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมกัน ธรรมชาติสวยๆสูตรโอโซน ต้นไม้ ต้นไม้ <laughs> เห็นไหมคะ ต้นแค่นี้ให้ผลผลิตแล้ว อุ๊ยอุ๊ย อยากโอ้ยผีเสื้อแมลงค่ะ บินไปแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ ต้นแค่นี้ให้ผลผลิตแล้ว อุ๊ยอุ๊ย อยากโอ้ยผีเสื้อแมลงค่ะ บินไปแล้ว ชื่นแจ่มใสเลยค่ะ ก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงไก่ค่ะ เสียงสุนัขนะคะ ทุกท่าน มีทุกอย่างเลยค่ะอู้แดด <laughs> เห็นไหมคะ ต้นแค่นี้ให้ผลผลิตแล้ว อุ๊ยอุ๊ย อยากโอ้ยผีเสื้อแมลงค่ะ บินไปแล้วสวนเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน วันนี้อากาศกำลังดีเลยนะคะ ทุกท่านสด อยู่กับธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน <laughs> ธรรมชาติสวยงามจังเลย นี่ก็ต้นมะยมต้นนี้ก็ยังไม่ออกลูกเลยมะยมเปรี้ยวๆค่ะนี่ค่ะ สีขาว แล้วก็อยู่ตรงต้นนี้ละกัน เดี๋ยวเจิดก็ชื่นแจ่มใสเลยค่ะ ก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงไก่ค่ะ เสียงสุนัขนะคะ ทุกท่าน มีทุกอย่างเลยค่ะอู้แดดสูดโอโซนค่ะ กับธรรมชาตินะคะ ทุกท่าน อากาศดีจังเลย <laughs> อยู่บ้านต้นนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ ก็มีอีกหลายต้นนะคะ อยู่ข้างในนี่ค่ะ แดดมา นี่ค่ะ ต้นลำไยสีขาว แล้วก็อยู่ตรงต้นนี้ละกัน เดี๋ยวเจิดก็ถ้ามีแดดเราก็อยู่ตรงต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ ตอนกลางวันเขาว่าต้นไม้นะคะ จะคายออกซิเจนออกมาค่ะ ทุกท่านงามค่ะ <coughs> นี่ค่ะ <laughs> ต้นนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ ก็มีอีกหลายต้นนะคะ อยู่ข้างในนี่ค่ะ แดดมา นี่ค่ะ ต้นลำไยธรรมชาติค่ะ <laughs> ความสวยความงามขอให้ทุกท่านมีความสุขกับธรรมชาติ ก็อยู่ตรงนี้เยอะนะคะทุกท่าน ตอนนี้ไม่รู้นกไปไหนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปทำความเย็นนะคะทุกท่าน มีธรรมชาติที่ไหน ก็มีความเขียวชอุ่มต้นไม้นะคะนี่ค่ะนี่ก็เป็นต้นลีลาวดีค่ะ สีขาว แล้วก็อยู่ตรงต้นนี้ละกัน เดี๋ยวเจิดก็ชื่นแจ่มใสเลยค่ะ ก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงไก่ค่ะ เสียงสุนัขนะคะ ทุกท่าน มีทุกอย่างเลยค่ะอู้แดด <laughs> เห็นไหมคะ ต้นแค่นี้ให้ผลผลิตแล้ว อุ้ยอุ้ยอยากโอ้ยผีเสื้อแมลงค่ะ บินไปแล้ว <laughs> ธรรมชาติสวยงามจังเลย นี่ก็ต้นมะยมต้นนี้ก็ยังไม่ออกลูกเลยมะยมเปรี้ยวๆค่ะนี่ค่ะ สีขาว แล้วก็อยู่ตรงต้นนี้ละกัน เดี๋ยวเจิดก็สูดโอโซนค่ะ กับธรรมชาตินะคะ ทุกท่าน อากาศดีจังเลย <laughs> อยู่บ้านอากาศดีจังเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สูดโอโซนค่ะ ธรรมชาตินะคะ กลางวันเนี่ยค่ะ อยู่ในต้นไม้นะคะร่มเงาเขาก็ให้ธรรมชาติค่ะ <laughs> ความสวยความงามขอให้ทุกท่านมีความสุขกับธรรมชาติ สูดโอโซน ต้นไม้ ต้นไม้ วันนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ นี่เขาก็โตเยอะเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะอยู่กับธรรมชาติได้ฟังเสียงนกเสียงไก่เสียงสุนัขค่ะทุกอย่างเลยนะคะครบเลยค่ะนี่เขาก็โตเยอะเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะอยู่กับธรรมชาติได้ฟังเสียงนกเสียงไก่เสียงสุนัขค่ะทุกอย่างเลยนะคะครบเลยค่ะ <laughs> ธรรมชาติสวยงามจังเลยนี่ก็ต้นมะยมต้นนี้ก็ ยังไม่ออกลูกเลยมะยมเปรี้ยวๆค่ะนี่ค่ะ ธรรมชาติค่ะ <laughs> ความสวยความงามขอให้ทุกท่านมีความสุข กับธรรมชาติ ก็จะแต่งกิ่งเขานะคะให้เขาสวยๆงามๆค่ะ อันนี้ก็ทองอุไรก็เคยแต่งกิ่งแล้วนะคะทุกท่านตอนนี้ <laughs> เห็นไหมคะต้นแค่นี้ให้ผลผลิตแล้ว อุ๊ยอุ๊ย อยากโอ้ยผีเสื้อแมลงค่ะบินไปแล้วคลิปสวยๆงามๆธรรมชาติสวยงามเสมอ เขาก็ งามนะคะทุกท่านได้รับน้ำฝนเนี่ยแหละค่ะ ธรรมชาติสวยงามจังเลย อากาศ วันนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ ก็อยู่ตรงนี้เยอะนะคะทุกท่าน ตอนนี้ไม่รู้นกไปไหนค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปทำสวนเนี่ยแหละค่ะทุกท่านวันนี้อากาศกำลังดีเลยนะคะทุกท่านสดธรรมชาติค่ะ <laughs> ความสวยความงามขอให้ทุกท่านมีความสุข กับธรรมชาติ ความเย็นนะคะทุกท่าน มีธรรมชาติที่ไหน ก็มีความเกี้ยวชมต้นไม้นะคะนี่ค่ะนี่ก็เป็นต้นลีลาวดีค่ะ <laughs> ธรรมชาติสวยงามจังเลยนี่ก็ต้นมะยมต้นนี้ก็ ยังไม่ออกลูกเลยมะยมเปรี้ยวๆค่ะนี่ค่ะ ธรรมชาติค่ะ <laughs> ความสวยความงามขอให้ทุกท่านมีความสุข กับธรรมชาติ คลิปสวยๆงามๆธรรมชาติสวยงามเสมอ <laughs> ธรรมชาติสวยงามจังเลยนี่ก็ต้นมะยมต้นนี้ก็ ยังไม่ออกลูกเลยมะยมเปรี้ยวๆค่ะนี่ค่ะ คลิปสวยๆงามๆธรรมชาติสวยงามเสมอ ก็อยู่ตรงนี้เยอะนะคะทุกท่าน ตอนนี้ไม่รู้นกไปไหนค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปทำสวนเนี่ยแหละค่ะทุกท่านวันนี้อากาศกำลังดีเลยนะคะทุกท่านสดลายสวยมากเลยค่ะ ปกตินกลายสวยมากเลยค่ะ ปกตินกก็อยู่ตรงนี้เยอะนะคะทุกท่าน ตอนนี้ไม่รู้นกไปไหนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปทำงามค่ะ <coughs> นี่ค่ะ <laughs> ถ้ามีแดดเราก็อยู่ตรงต้นไม้เนี่ยค่ะ ตอนกลางวันเขาว่าต้นไม้นะคะ จะคายออกซิเจนออกมาค่ะทุกท่าน ไม่ค่อยมีแดด เดินชมสวน วันนี้จะเดินชมสวนค่ะ <laughs>